อี
ตู้เดิมยังใช้อยู่ครับตั้งแต่บ้านพี่ปีชา <laughs> ตู้เดิมยังใช้อยู่
ตั้งแต่งานบวชเนาะ
ครับ
ตั้งแต่งานบวชตอนนั้น
ครับ
เอ้า ผู้ทำงานไงเอ้าสวัสดีครับจูกะพ่อใครมาจากไหนที่ไหนเมื่อไรอย่างไร
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
มาโตภาคบ่าย
ดันเข้าอย่างนี้เลยนะ
คุยเอ้ยคุยเอ้ย คุยเอ้ย
ตอนเราหมดไทยกินเอง
เออมุมเต้นเด็กนี่
โอ้ยับ
หยับเลย
ลื่นเลย
ปีชั่วโมงเองปีชั่วโมงจริง
ไอ้ยะ เออเขาไม่ต้องถอดเลยเนาะไปแบบนี้เลย
ต่อเลยครับ
โอ้ ใช้วิธีการลากเอาเลยครับผมไม่สนแล้วตอนชั่วโมงนี้ อู้เจ๋วเลยเอาเดี๋ยวมาดูตู้เบสยกไงทีนี้ อ๋อ มือ อ๋อ ทีมงานหมอน้อยสามภาษาครับนะครับ
ได้ที่นั่น
ตู้ลำโพงก็ เอส เอ็ม เอช ครับของช่างเต้ครับ ทั้งระบบเลยเบสเสียงกลางครับ นี่เรียบร้อย รู้จะให้ดูอะไรครับดูเขาเก็บของนี่แหละครับมาไม่ทันครับ มาตรฐานครับ ทีมงานนี้ฮะ ไปน้อยนะครับ แต่อร่อยชัวร์ แล้วก็เต็มวงด้วยนะครับผมเวลาเล่น เกือบไป รู้สึกว่าพรุ่งนี้มีงานที่อำเภอประทายครับโอ้หมอ หมอน้อยสามภาษานี่พาทีมงานไปทั่วเลยครับผมนะฮะ ได้หยุดกันบ้างไหมนี่
เพิ่งมีนี่แหละครับเงียบเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อประมาณนี้ครับเก็บของกลับ พรุ่งนี้ไปประทายต่อครับผม